ฉันเหลือแค่นี้ใช่ไหม เล่นทำไมไม่กลัวหรอกคุณจะมาด้วย สำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่นคู่หูกูกวนนะคะ พวกเราได้พวกเราอาจจะได้เป็น
เป็น
เป็นการวิทยาการก็ได้นะครับ อาจจะได้เป็นนักวิทยาศาสตร์นะ แบบบทเนี้ย วันนี้ครับบทนี้เขาจะเปิดไมค์กันเสียงก็อาจจะดังมาก นักวิทยาศาสตร์ตอนนี้เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับ มีโอกาสที่จะเป็นเบอร์สามก็ได้นะ เดาดูอาจจะเบอร์สาม เฮ้ยเบอร์สองอย่าฆ่าผมนะอย่านะอย่านะ เบอร์ห้าอย่านะอย่านะอย่านะ เอายังไม่ได้เลยครับ ไม่เหลือได้แล้ว เรามี quest ที่โรงรถ เอออย่าตามผมนะอย่าตามผมมานะ ผมไม่อยากตาย เราสามารถดูไม่ได้นะครับ เพื่อนๆอยู่ตรงไหนบ้าง ดีมากเลยครับ ถ้ามันดูได้ก็ผมตายแน่ quest ผมจะเสร็จแล้ว สองคนสุดท้าย quest สุดท้ายแล้วเนาะ มีคนไม่ทำ quest นะคะ เราได้สี่สกอร์เต็มแต่มีคน
ภารกิจหมด
ใครอ่ะ
ต่อไปผมผมจะเต้นรำวงนะ
สอง
ผมทำภารกิจจบแล้วนะ
สี่ พวกเขา
แต่ผมเต้นรำวงรอไปหาฆาตกรกันได้เลย
อะไรวะเนี่ย
อ่ะ
เรามีอะไรผมกำลังทำภารกิจ
โหวตใครอ่ะ
ทั้งนั้น
นะครับ
โหวตใครครับ
ผมอยู่ที่โรงตายที่โรงรถอ่ะ
ใครเป็น
เออ เออไม่รู้
จะกดทำไม
เวลาว่ะ
เบอร์สี่นาที
ที่เขาตามผมมาถือว่าผมทำ quest อยู่
ไม่ต้องกด
เย้ quest เสร็จแล้วครับ
เป็น อยู่ตรงห้อง
ผมก็จะ
เดียว
ทำ quest เสร็จแล้วอะไร จะให้ผมไปทำอะไรอ่ะผมทำ quest เสร็จแล้ว
เพราะผมสงสัยเบอร์นี้
ดูสมองหมดเลยนะครับ ผมทำ quest เสร็จแล้วให้ผมไปทำอะไรอ่ะ
เหมือนเหวอ
อืม เดี๋ยวผมเช็คนะใครไม่ทำ quest อ่ะ ผมไม่ทำเฮ้ยเบอร์สี่อันน่าสงสัยครับ ผมอยากเป็นที่แบบนี้ ทีเนี้ยเบอร์สอง
ผมสงสัยเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองครับ เบอร์สี่เบอร์ ทำยังไง
ผมพูดผิดอ๋อเบอร์สี่โดนโหวตออกไปแล้วครับซึ่งไม่ใช่ครับ ผมสงสัยเบอร์สองนะ เฮ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามา คนอันตรายห้ามมา ผมไว้ใจหมาตัวนี้หมาคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆนะครับแปลกๆอ้า ผมตาย
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์อะไรอะเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์สอง เราเห็นเบอร์หนึ่งทำร้ายเหยื่อ
โอ้
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งทำร้ายเหยื่อ เบอร์หนึ่งก็บอกว่าเบอร์
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งโอ้โหเสียง เบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งเราต้องข้างหูไม่ชัดเลย ทุกคนตามไปที่เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งจะไล่ล่าเราครับเฮ้ยเบอร์สองระวังเบอร์สองเบอร์สอง เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
เราเห็นเบอร์สอง
เย้ ชนะครับชนะอู้ เบอร์หนึ่งกบฏนะครับ
อีกนั่นแต่ที่แรกไอ้เหี้ยไม่โหวตไอ้สัส
อืม
เกมนี้อินคือ
มาต่อกันเลยครับ อืมคุณเต็มเลย วันนี้ที่อยู่ในเกมเกมนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าก็ไม่ได้เห็นครับทุกคนหรือคนที่ในคลิปก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไป